สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ผมพ่อยอดวอน เก้าสิบเก้า ก็จะเล่านิทานเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ตอนที่สอง ตอนพ่อขุนช้างขุนแผน คลิปที่สาม ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ คลานั้นฝ่ายว่า ตาขุนไกร ตกใจ ดังจะยับเป็นผุยผง ตัวสั่นหวนหนี เหมือนผีลง ดำรงไกลนั่น ก็เต็มที หน้าเชียดชีด ผาดเผือดจนเลือดหาย พูดพลายในตัวก็หลีกหนี สิ้นสติตัวสั่นหวนไม่มี ดังจะดับชีวีในทันใด โอ้ว่าอนิจจา หน้าอกเอ๋ย กระไรเลย เกิดเหตุขึ้นจนได้ เมื่อจะมาวันนั้นก็พลั่นใจ เป็นลางใหญ่กูก้องในห้องเรือน ทองประสีแก้วพี่ก็ฝันร้าย จึงแกล้งทำนาย เสียปนเปื้อน กำทันพี่แล้ว แก้วเปื้อนเรือน เจ้านับวัน แล้วจะเลื่อนไปเป็นปี สุดคิดพี่แล้วแก้วพี่เอ๋ย ที่ไหนเลยจะได้คืนไปรักใคร่ เป็นวิบาก จะจากเจ้าจำไกล สุดใจด้วยต้อง อาญาตาย อนิจจาลูกข้ายังเล็กอยู่ ไหนจะรู้ว่าพ่อมาฉิบหาย ขุนไกล เกลี้ยงเกือก ลงเสือกกาย ฟูมไฟน้ำตาและพาที อ้อนวอนเพชฌฆาต ทั้งหลายว่า ไหนไหนตัวข้าจะเป็นผี ท่านจงเอ็นดูด้วยช่วยปราณี บอกนางทองประสีให้แจ้งใจ ว่าข้าขุนไกล นั่นถึงการ ท่านประหารชีวิตให้ตักใส ให้เจ้า ระวังตัว กลัวภัย ว่าแล้วล่ำไรไม่สมประดี โอ้โออนิจจา ตัวกูเอ๋ย กลำสิ่งไรเลยไม่พอที่มาตายในป่าพระนาลี ซากผี ก็เป็นเหยื่อแก่แรงกา ลูกแก้ว ก็มิได้มาเห็นผี ทองประสีก็มิได้มาเห็นหน้า จึงเรียก ฤทธานนท์สหายมา ช่วยบอก กับเมียข้า ให้แจ้งใจ หลวงฤทธานนท์ ได้ฟังสั่ง น้ำตาไหลหลั่ง ไม่กลั้นได้ เกลือเอ๋ยอย่าอาวรณ์ร้อนลนไป จะเป็นห่วงบ่วงใยทำไมมี อุตส่าห์บริกรรมภาวนา เมื่อเวลา มาแล้วก็ถึงที่ ใครจะอยู่ค้ำฟ้าทั้งตาปี ถึงพระ สุรีอินจันทร์ ย่อมบรรลัย ต้องจุติจากสวรรค์ชั้นฟ้า เกิดมาแล้วหาพ้นความตายไม่ ขุนไกรฟังสหายค่อยคลายใจ บรรยายสอนให้ทุกสิ่งอัน ค่อยระงับดับความโศกา ภาวนาประนมมือถือมั่น คิดถึงคุณพระพุทธพระธรรมนั้น อภิวันพระสงฆ์ ทรงศิลา ทั้งคุณบิดามาตุเรศ บังเกิดเกียรติ บังเกิด เกียรติก่อ เก้าเกษา ขออำนาจประกาศแก่เทวา ให้ทราบ ทั่วฟ้า ฟากฟ้า สุธาทาน ด้วยตัวข้าขุนไกร กระทำผิด ถึงชีวิตจะม้วยสังขาร จะตายด้วยความสัตย์ ปฏิญาณ อย่างพง ไพรฝ่ายทหารอัญชานชัย ปากว่าตาปิด จิตปลง ระงับลงไม่พลั้นหวั่นไหว ก้มหน้าหลับตา ภาวนาไป ได้ที่ ให้นิ้วเขาฟันลง เพชฌฆาต ฟาดด้วยดาบอันคมกล้า ขุนไกรชีวาต้องผุยผง ดวงจิตพอระงับดับลง ทำทะลงเอาศพไปเสียบไว้ ครานั้น หลวง ฤทธานนท์ เห็นสหายของตนนั่นตักใส เขียนหนังสือ สื่อรับ พลันทันใด ให้ส่งนาย นายไหม มิได้ช้า เองเร่งไปสุวรรณบุรี บอกนางทองประสีเหมือนกูว่า รับสั่งให้ลิบ เอาตัวมา บอกแม่รัก อย่าได้ นอนใจ นายไหมรับคำและอำลา จัดแกงย่ำละว่า ขั้วหอกใหญ่ มีมีดเหน็บหลังเก้กลางไป ประเดี๋ยวใจ เข้าป่าพระนาลี ครานั้นสมเด็จ พระพันวษา เสด็จประทับพระพลาพระนาสี ประพาสป่ามาได้หลายราตรี พระภูมิจะคืนเข้าเวียงชัย จึงตรัสสั่งพระยา เตโชพลัน ให้ประกาศพลขันน้อยใหญ่ จะเลิกประพาสพระนาลัย กลับไปในรุ่งพระสุริยา พระยาเตโช ให้บัตรหมาย ตั้งไพ่นายเตรียมกระบวนท่วนถี่ ตั้งเลี้ยวผูก ระวางช่างมี คอยท่า รับเสด็จ พระภูมิ ขั้นลุ่งลาง สางแสงทินนคร พระเสด็จบทจรออกจากที่ สะสงทรงเครื่อง เรืองมณี จรลีขึ้นประทับที่เกยชัย ทรงสร้างพระที่นั่งหลังคาทอง ม่านชิดปิดป้อง ทั้งสองไข ให้คลายคลี่รีพลสกลไกล สร้างแสงมาไส้ก็ตามมา ขุนปืนดาบดั้งทั้งทวนทอง เป็นแถวท่อง แต่ล้วนเหล่าอาสา รีบเร่งปลนไกลไกลคลา ถึงกรุงอยุธยา ด้วยฉับพลัน นายไหมไปถึงบ้านทองประสี แกไต่ถามทันทีขมีขมัน มีธุระทำวนสิ่งไรนั้น กินหมาก ด้วยกันจะเกรงใจ นายไหมพอจะบอกออกปากว่า น้ำตาคลอตา ลงหลั่งไหล ว่าธุระของ ฤทธนนชัย แจ้งอยู่ในหนังสือนี่มากมาย หนังสือว่ามาถึงทองประสี อันขุนไกลสามีเพื่อนสหาย ต้องรับ พระราชอาชญาตาย เสียบไว้หน้าค่ายกระบือนั้น รับสั่งให้ลิบเอาลูกเมีย หนีเสียอย่าอยู่ที่บ้านนั่น ออกไปให้พ้น แดนสุพรรณ หนังสือมาณ วัน จงแก้งใจ ทองประสี แก้งความตามหนังสือ สองมือข้อนอก เขาร้องให้ โศกาปลิ้มว่า จะบรรลัย กิ้งเกลือกเสือกไปไม่สมประดี นางครวญคร่ำล่ำว่าอยู่ว้าวุ่น โอ้พ่อคุณสูญหายตายเป็นผี ไม่เก็บไข้เมื่อไปยังอ้วนพี ไม่พอที่ถูกฟันจนบรรลัย เสียแรงพ่ออยู่ยงคงประพัน ใครๆทั้งนั้นไม่สู้ได้ คืนนั้นเมียฝัน ไม่พลั้นใจ ขั้นบอกให้ทำก็ทำนาย ทายว่าดี แต่ก่อนร่อนชะไลไม่พลั้งพลาด ควรลือมาประมาท ไปถึงที่ ทอดทิ้งลูกเมียเสียอย่างนี้ นี่จะให้หันหน้าไปหาใคร ยังจะถูกเขาเลียบ เอาฉิบหาย จะทรงร่างข้างกาย ที่ไหนได้ แม่ลูกสองคน เป็นจนใจ นางสะอึกสะอื้นให้ อยู่ไปมา เหลียวหน้ามาเห็นเจ้าพลายแก้ว รู้แล้วหรือพ่อ นั่นสังขา กำ เจ้ากำผ้าพ่อแล้วแม่อา กรอดพางลูกยา เข้าจาบัน เจ้าพลายแก้วสะอึกสะอื้นอ้อน ไม่หลับนอนคนแต่จะโศกสัน ทองประสีแสนเศร้าพ่อรำพัน กำทันแล้วจะทำชั้นใดดี เย้าเรือน จะเย็นเป็นป่าช้า ฝูงข้าจะกระจัดกระจายหนี กรรมการ สุพรรณจะย่ำยี ไม่อยู่ที่ นี่ได้แล้ว แก้วแม่อา ข้าไทยได้ฟังทองประสี โสกีร่ำไร ไปนักหนา ชวนกันไม่กลั้นซึ่งน้ำตา ต่างก็มาร้องไห้ อยู่อื้ออึง อาลัยขุนไกล ทุกตัวคน บ้างก็มาตีตน และบ่นถึง พ่อไม่ ถือโทษโกรธครึ่ง ข้าไทย ได้พึ่งทุกเวลา จะไปไหนไม่มีใครข่มเหง เขาเกรงพ่อคุณไกลไปทุกหน้า แต่นี่มีแต่เขาจะบีทา บอกบ่าวไพร่ บนบ้า อยู่วุ่นวาย เย็นวันนั้นเวียงวังคลังมา กับตำรวจซ้ายขวา มามากหลาย บ่าวไพร่ใหญ่น้อยสักร้อยปลาย ให้ลายรอบ รั้วบ้านท่านขุนไกร ฝ่ายผู้ลั่งราชการเมืองสุพรรณ ว่าตะวันพลบค่ำ จะเข้าได้ จะเข้าลิฟต์วันนี้ผิดทีไป พรุ่งนี้จึงจะได้ทำบัญชี ขั้นแล้วจัดกัน ให้กองไฟ เร่งระงับเป่าไพ่อย่าให้หนี ล้อมไว้ในเวลาราตรี พรุ่งนี้เราจึงจะทำการ ครานั้นฝ่ายนางทองประสี เห็นคนเอื้องมี่อยู่รอบบ้าน ตกใจลุกล้มสมสาร ล้นลานอุ้มเอาเจ้าพลายแก้ว ฉวยเงิน สองถุง กับกระบุงทะลุ เอาผ้า ปะปุ โดดเรือนเหี่ยว สองมือแหกช่องทางช่องแมว บังเงาเข้าแนวแถวเสาเรือน โค้งโค้งลงมอง ทางช่องรั่ว ลอดตัวออกมา หน้าตาเปื้อน จูงลูกหลบแรง ตามแสงเดือน พบเพื่อนบ้านเก่า เข้าขอทาน แม่เอ๋ยข้าวปลาข้าหมดสิ้น ไม่มีกินเขาลิบ เสียทั้งบ้าน เพื่อนเรือน แผ่เผื่อช่วยเจือจาน ได้ข้าวสารปลักปลาแล้วคลาใคร พ้นบ้านขึ้นต้นไม้ ไขว่ห้องนอน อ้อนวอนปลอบลูกจะร้องไห้ แม่ลูกเขาจะผูกคอไป นางกอดลูกเข้าไว้ และโศกา บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ